น่าเป็นห้องใช่ไหม อ่าสี่ทับหนึ่งอ่าโอเคครับ ชายสี่ทับหนึ่งครับ อ่านี่อะไรมา
ได้มามอบนะครับของขวัญนะฮะให้กับโรงเรียนวัดพระยาสุเรนทร์นะครับ
ค่ะ วันนี้นอกเหนือจากมอบของรางวัลแล้ว แล้วก็มียังมีกิจกรรมให้
อ๋อค่ะ ไว้ร้อยหลังค่ะทั่วประเทศจังหวัดละหนึ่งหลังอย่างน้อยแล้วก็ตอนนี้เราได้ร้อยสามหลังภายใต้งบห้าล้านอ๋อค่ะ
แต่ก็ปลอดภัยกับเด็ก
อ๋อค่ะดีจัง
แต่มองว่าพยายามที่คนจะบริจาค
ทุกระดับชั้นนะครับที่จะเข้ามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ขออนุญาตกล่าวเรียนนะครับโรงเรียนวัดพระยาสุเรนทร์บุญมีอนุกูลนะครับได้เปิดทำการเรียน
เด็กที่ คลองสามวาหรือที่บางแสนเนี่ยเรียนที่ดี อันนั้นค่าสูงค่าตัวสูงที่จริงแล้วนะ ไม่ได้เรื่องอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้
เป้าหมายในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม โดยเฉพาะกับเด็กและเยาวชน ต้องการให้เด็กมีพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ ที่เหมาะสมและสะดวกสบาย เช่นงานศิลปะ ดนตรี
คุณทางกรมกิจการเด็กและเยาวชนเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นความสำคัญ ของการศึกษา และกรุณามาร่วมงานครับ โรงเรียนวัดพระยาสุเรนทร์เป็นโรงเรียนที่เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก และเป็นผลจากการร่วมมือระหว่างวัดบ้านและโรงเรียน เพื่อเปิดโอกาสทางการศึกษาของเด็กอย่างแท้จริงว่านะครับ นอกจากการจัดศึกษาด้านวิชาการแล้ว ทางโรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมเสริมทักษะเพิ่มพื้นฐานการเรียนรู้ฝึกฝนทักษะ เด็กอนุ
ผู้นำโรงเรียนก็คือท่านผอ.แล้วก็คุณครูแล้วก็นักเรียนทุกท่านน่ะนะคะจะเห็นได้ว่าสิ่งที่เด่นชัดมากเลยก็คือความเข้มแข็งแล้วก็ความเป็นหนึ่งเดียวของโรงเรียนนักเรียนแล้วก็ที่สำคัญค่ะมี ท่านเจ้าคุณนะคะท่านเป็นผู้นำทางศาสนาที่ท่านมีเมตตากรุณาสูงมากนะคะแค่ท่านมาให้พรพูดคุยเนี่ยก็รับรู้ได้ถึงเจตนาดีของท่านนะคะผู้ให้ด้วยจิตใจเมตตาแล้วก็จิตใจที่อยากจะพัฒนาสังคมให้ดียิ่งขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้ใช้ประโยชน์จากอาคารนี้นะคะในการ ศึกษานะคะสำหรับเด็กและ เด็กทุกทุกวัยอะนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะก็ฝากอุปกรณ์ในการเขาเรียกส่งเสริมพัฒนาการเด็กทุกช่วงวัยต้นแบบที่ดีนะคะในการ เป็นผู้ให้ด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็สร้างแรงกระเพื่อมทางสังคมในการทำความดีร่วมกันต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ที่เราเตรียมความพร้อมที่จะเปิดในห้อง English Program นะคุณแพท Power Cat แล้ว เดี๋ยวเราต้องกลับไป search ข้อมูลดูนะว่าคุณแพท Power Cat นี่เป็นใครนะมา